สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำ และแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับ บอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้กลับมารายงานตัวกับทุกคนอีกครั้งครับหลังจากห่างหายไปสองวันโดยวันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งล่าสุดได้แข้งใหม่มาเสริมทัพอีกรายแล้วนะครับเขาคนนั้นก็คือพีรวัช อรรคธรรมดาวเตะสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบหก ปีที่ย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ซึ่งก็ได้เปิดตัวผ่านหน้าเพจของสโมสรไปแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์พอสมควรเลยเพราะว่าพีรวัตรแทบจะไม่มีข่าวนับตั้งแต่ประกาศอำลาประจวบเมื่อเดือนก่อนแต่อยู่ๆก็มาปรากฏตัวและลงฝึกซ้อมกับสิงห์เจ้าท่าในแพทสเตเดียมแบบไม่มีใครคาดคิดครับชื่อชั้นของพีรวัตรเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเมื่อเทียบกับนักเตะทีมชาติคนอื่นๆนะครับแต่เขาก็เคยผ่านการติดทีมชาติไทยมาแล้วและอยู่ในชุดคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับการเข้ามาของพีรวัตรถือเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจของการท่าเรือเพราะเขามีความอเนกประสงค์เล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาหรือแม้แต่ขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทำให้คนเป็นโค้ชมีความยืดหยุ่นในการจัดทีมและก็เป็นเหตุผลที่อเล็กซานเดรกามา request ให้สโมสรดึงตัวพีรวัตรเข้ามานะครับและถ้าเกิดว่าใครติดตามการทำงานของกามาเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าทุกที่ที่เขาไปคุมต้องมีกองหน้าบราซิลอยู่ในทีมเสมอตอนคุมบุรีรัมย์ก็มีดิโอโก้เป็นตัวชูโรงไปคุมเชียงรายก็มีบิลโรซิมาย้ายไปเมืองทองก็ยังมีแดเลและล่าสุดคุมลำพูนก็มีทั้งจูเนียร์บาติสตาเจฟเฟอร์สันและก็ฟาบินโยมันก็เลยทำให้เกิดคำถามนะครับว่ากามาเนี่ยจะดึงกองหน้าบราซิลมาร่วมงานในถิ่นสิงห์เจ้าท่าอีกหรือเปล่าและล่าสุดครับเพจเกรียนสิงห์ท่าเรือ วี สอง ซึ่งถือว่าเป็นเพจวงในของสโมสรการท่าเรือก็ยืนยันว่าจะมีกองหน้าบราซิลย้ายเข้ามาจริงๆพร้อมบอกใบ้ว่านักเตะคนนี้ผ่านการลงเล่นในลีกบราซิลเกาหลีใต้แล้วก็อินโดนีเซียมาแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยลองไปหาข้อมูลนักเตะที่มีคุณสมบัติแบบนี้ดูครับแล้วก็เจออยู่สองรายชื่อที่น่าสนใจคนแรกก็คือมาเธอุส ปาโต้ที่เพิ่งหมดสัญญากับบอร์เนียว เอฟ ซี อีกคนก็คือดาวิด ดาซิลวาที่เพิ่งหมดสัญญากับเปอร์ซิบบันดุงโดยในรายของดาวิด ดาซิลวาก็เพิ่งได้ลงดวลกับการท่าเรือในถ้วย เอ ซี แอล ทู เมื่อฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าเขาทำได้หนึ่งประตูในเกมที่ทั้งสองทีมเสมอกัน สองสอง ที่ บี จี Stadium และผลงานของเขาในลีกอินโดนีเซียก็ดีมากๆด้วยนะครับดาซิลวาเนี่ยช่วยเปอร์ซิบบันดุงคว้าแชมป์ลีกอินโดนีเซียสองสมัยติดต่อกันโดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สามถึงสองพันยี่สิบสี่ เขาท็อปฟอร์มสุดๆซัดไป สามสิบ ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวไปครองส่วนผลงานในระดับถ้วยเอเชียก็ไม่ธรรมดาครับลงเล่นใน เอ ซี แอล ทู ไป สี่ เกมทำไป สาม ประตูดาซินวาเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าเบอร์เก้าขนาดแท้ที่จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบประสบการณ์ต้องบอกว่าเต็มกระเป๋าผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชกโชนทั้งในอเมริกาใต้ยุโรปแล้วก็เอเชียโดยเฉพาะเอเชียเนี่ยก็ผ่านการลงเล่นในลีกคูเวตโอมานซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียและก็อินโดนีเซียส่วนในรายของมาเธอุส ปาโต้ดีกรีก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าดาซินวาเลยครับเพราะเขาเคยเป็นเยาวชนของเบนฟิก้ายอดทีมแห่งโปรตุเกสก่อนจะย้ายไปเล่นทั้งในลีกสโลวาเกียลีกบราซิลลีกเกาหลีใต้ลีกจีนแล้วก็อินโดนีเซียสถิติยิงประตูของปาโต้กับบอร์เนียว เอฟ ซี ก็ต้องบอกว่าน่าประทับใจครับเขาทำไป สี่สิบ ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก หกสิบ เกมในทุกรายการและมีส่วนสำคัญกับการพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกแดนอีเหนาเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม พร้อมรางวัลดาวซัลโวด้วยผลงาน ยี่สิบห้า ประตูมาเธอุส ปาโต้เนี่ยถือว่าเป็นกองหน้ากึ่งปีกเคลื่อนที่เก่งไปกับบอลได้ดีและมีสัญชาตญาณตัวจบสกอร์แบบเต็มเปี่ยมตามมาตรฐานของกองหน้าบราซิลชงเองกินเองได้แล้วก็ยังมีทีเด็ดในการยิงลูกฟรีคิกที่หวังผลได้นะครับเทียบกันปอนต่อปอนเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยเป็นเจ้าของรองเท้าทองคำลีกอินโดนีเซียมาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ยังมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเท่ากันเป๊ะเลยครับคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของอเล็กซานเดรกาม่าแล้วล่ะว่าต้องการนักเตะแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมวิเคราะห์นะครับผมเชื่อว่ากองหน้าคนใหม่ของการท่าเรือจะเป็นมาเธอุส ปาโต้ที่มีความสดและการเล่นที่หลากหลายกว่าครับเพราะว่าปาโต้เพิ่งมีอายุ สามสิบ ปีในขณะที่ดาซินวาปาเข้าไป สามสิบห้า ปีแล้วครับสภาพร่างกายย่อมถดถอยลงตามวัยต่างกับปาโต้ที่อยู่ในวัยกำลังพีคความแข็งแรงความทนทานมีมากกว่าแน่นอนแถมยังทางออกไปยืนเป็นตัวข้างได้ด้วยก็น่าจะตอบโจทย์แท็กติกการเล่นของอเล็กซานเดรกาม่าได้เป็นอย่างดีนะครับคราวนี้ก็ต้องมารอดูกันละครับว่าผมจะวิเคราะห์ถูกหรือเปล่าแต่ไม่ว่าใครจะย้ายเข้ามาผลงานของกาม่าก็น่าจะการันตีได้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่าต้องเป็นของดีแน่นอนและน่าจะเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกของสิงห์เจ้าท่าให้สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีกก็จริงอยู่ครับว่าปาโต้เนี่ยอาจจะใหม่สำหรับไทยลีกแต่การได้ร่วมงานกับโค้ชคนบ้านเดียวกันแบบกาม่าก็น่าจะช่วยให้พวกเขาปรับตัวกันได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะแท็กติกการเล่นในสนามเพราะสื่อสารเข้าใจกันอยู่แล้วและที่ผ่านมาเนี่ยกาม่าพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่ากองหน้าบราซิลในมือของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะประสบความสำเร็จกับการเล่นในไทยลีกทั้งนั้นถ้าเป็นมาเธอุส ปาโต้ก็น่าจะปรุงออกมาแล้วอร่อยเลยด้วยคู่มือของพ่อครัวมือฉมังแบบกาม่าแล้วยิ่งได้มาผนึกกำลังกับแข้งใหม่นะครับอย่างเอสซัมอัล-ซูบีกับไบรอันเปเรียรวมกับแข้งเก่าอย่างบดินทร์ผาลาแค่คิดภาพตามเนี่ยก็สนุกแล้วนะครับงานนี้แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าได้ลุ้นผลงานของทีมรักกันยาวๆแน่นอนและก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยการท่าเรือจะมีผู้เล่นต่างชาติอยู่ในทีม หก คนแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ทั้งเรบินซูลาก้าและก็มาเทอุสลินแล้วไหนจะตัวเก่าอย่างโนบุรุชิมุระแล้วก็ยังเหลือโควต้าให้เติมได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่ากาม่าจะเลือกใครเป็นแข้งต่างชาติรายสุดท้ายของการท่าเรือ อนะครับต่อกันที่สถานการณ์ของเมืองทองยูไนเต็ดกันบ้างนะครับล่าสุดพวกเขาก็ประกาศยืนยันการเซ็นสัญญาคว้าเมลวิน ลอเรนเซนอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากก่อนหน้านี้นิ่งไปนานจนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าตอนนี้แฟนบอลกิเลนผยองก็สบายใจกันได้แล้วนะครับและผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าเมลวินเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในซีซั่นที่ผ่านมาด้วยผลงาน แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบ เกมและมีส่วนกับการพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศช้าง เอฟ เอ ครับเมื่อลอเรนเซนอยู่ต่อและการได้วิลเลียนพ็อปกลับมาสู่ทีมก็น่าจะทำให้เกมริมเส้นของเมืองทองมีความดุดันและอันตรายยิ่งขึ้นยิ่งถ้าพ็อปเรียกฟอร์มเก่าๆกลับมาได้เมืองทองก็ไม่จำเป็นต้องกลัวคู่แข่งทีมไหนนะครับส่วนเกมรับหลังจากตัดสินใจปล่อยสามกองหลังต่างชาติอย่างฮงจองอุนอาลีซิโซโก้แล้วก็อาบอสโอตาโคนอฟล่าสุดครับเมืองทองก็ได้โมฮัมเหม็ดเชเต้เซนเตอร์แบ็กชาวแคเมรูนวัยสามสิบปีเข้ามาเสริมแล้วหนึ่งรายครับเชเต้ผ่านการลงเล่นในลีกเซกุนดาหรือว่าดิวิชั่นสองของสเปนมาแล้วกับทั้งอัลบาเซเต้แล้วก็จิมนาสติกโดยลงเล่นไปถึงแปดสิบเก้าเกมทำได้สองประตูและติดทีมชาติแคเมรูนชุดใหญ่ไปเก้าเกมครับและหนึ่งในนั้นก็คือเกมอุ่นเครื่องชนะกาบองสองต่อหนึ่งครับเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งวันนั้นเนี่ยเชเต้ได้ยืนเต็มเกมเก้าสิบนาทีคอยสกัดกั้นเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามอยู่ข้างหน้าอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลงเฝ้าเสาในเกมวันนั้นด้วยนะครับและเชเต้ยังเคยผ่านการปะทะฝีเท้ากับทีมชาติฝรั่งเศสยุครุ่งเรืองที่นำมาโดยพอล ป็อกบา แบรสมาตุยดี้ เอ็นโกโลกองเต้แล้วก็โอลิเวียชิรูมาแล้วเพราะฉะนั้นฝีเท้ากับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับฤดูกาลที่ผ่านมาเชเต้ย้ายไปเล่นกับมัคคาบี้เนทันยาทีมในลีกอิสราเอลทำสถิติลงเล่นสามสิบเกมทำได้หนึ่งประตูกระทั่งล่าสุดตอบรับข้อเสนอจากเมืองทองและย้ายมาหาความท้าทายใหม่ในไทยลีกนะครับเชเต้จัดเป็นกองหลังที่อ่านเกมได้ดีและมีสปีดที่จัดจ้านเซนเตอร์ทั่วไปเนี่ยมักจะมีปัญหากับการรับมือกองหน้าที่มีความเร็วแต่เชเต้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นครับเพราะเขาสับเท้าเข้าหาลูกบอลได้เร็วมากพร้อมไล่กวดกองหน้าคู่แข่งทุกคนซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าการเข้ามาของเขาจะช่วยยกระดับเกมรับของเมืองทองได้มากแค่ไหนส่วนขาออกอย่างพิชาอุทราครับก็เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของสลังงอ เอฟ ซี รองแชมป์ลีกมาเลเซียไปแล้วก็ถือว่าเป็นการออกไปประจนภัยทำตามความฝันและก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก่อนหน้านี้เนี่ยหลายทีมในไทยลีกอยากได้ลายเซ็นของกัปตันเคนนะครับแต่ในเมื่อจบกันไม่ลงเนี่ยการย้ายไปเล่นในต่างประเทศก็คือคำตอบถือเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและในขณะเดียวกันก็เป็นการรักษาน้ำใจแฟนบอลเมืองทองด้วยนะครับพิชาก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่านักเตะไทยเนี่ยมีทางเลือกในการย้ายไปเล่นในลีกต่างแดนข้อดีก็คือพิชาเข้าไปในฐานะโควต้าต่างชาติของสลังงอทำให้เวลาเงินไม่ออกเนี่ยนะครับสามารถยื่นฟ้องต่อฟีฟ่าได้เลยที่ผ่านมาก็เคยมีเคสของนาสตาครับนฤพลพุทธซ้อนที่เคยฟ้องมาลากายูไนเต็ดจนได้รับเงินตามที่เรียกร้องหรือเคสของอดิศักดิ์ไกรสอนที่ยื่นฟ้องตรังกานู เอฟ ซี จากการโดนค้างค่าจ้างสุดท้ายฟีฟ่าก็มีคำสั่งลงมาจนตรังกานูต้องยอมเคลียร์ค่าเหนื่อยที่เหลือให้นะครับคนที่เป็นห่วงเป็นใยพิชาก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรเลยนะครับอย่างแรกเลยคือสลังงอถือเป็นทีมระดับ top ทูของมาเลเซียเพราะฉะนั้นสโมสรมีกำลังจ่ายอยู่แล้วแต่ต่อให้เกิดเหตุสุดวิสัยจนสภาพคล่องทางการเงินของสลังงอติดขัดขึ้นมาจริงๆมันก็มีกระบวนการเรียกร้องของฟีฟ่าไว้เป็น solution อยู่ซึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพิชาทำผลงานได้ดีกับสลังงอ เอฟ ซี และมีเส้นทางการค้าแข้งที่สวยงามในลีกมาเลเซียนะครับมากันที่ความเคลื่อนไหวของพลังกาญจน์ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ใจใหญ่แห่งไทยลีกกันบ้างครับล่าสุดก็ได้ทำการเปิดตัวอนุมันทานโมฮันคูมาดาวเตะเกมรับดีกรีทีมชาติสิงคโปร์เข้ามาเสริมทัพในโควต้าอาเซียนนะครับโมฮันคูมาถือว่าเป็นนักเตะอเนกประสงค์นะครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและก็เซนเตอร์แบ็กและเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ช่วยไลออนซิตี้เซเลอร์กวาดสามแชมป์ในประเทศและสร้างประวัติศาสตร์เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู เมื่อบวกกับประสบการณ์ติดทีมชาติสิงคโปร์มากกว่า สี่สิบ เกมการเข้ามาของโมฮันคูมาก็น่าจะช่วยขันเกมรับของพลังการให้แน่นกว่าเดิมซึ่งถือว่าเป็นแข้งใหม่รายที่แปดที่เปิดตัวกับทัพม้าเหล็กอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งหลังจากนี้พลังการก็จะเปิดตัวแข้งใหม่แบบรัวๆเพราะปิดดีลนักเตะไปมากกว่าสิบกว่าคนแล้วนะครับโดยเฉพาะพวกนักเตะต่างชาติที่ import เข้ามาอย่างเอเวอร์ตันอดีตกองกลางของ เอฟ ซี ปอร์โตกับไรอันทาฟาซอลี่แนวรับชาวอังกฤษที่ผ่านการเล่นกับฮัลซิตี้มาแล้วและล่าสุดครับผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์แบบ Exclusive กับคุณหมอประวัติ กิจธรรมกูลนิจที่ปรึกษาใหญ่ของพลังการ เอฟ ซี มาครับซึ่งเมื่อเร็วๆนี้คุณหมอประวัติได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าเป้าหมายของพลังการเนี่ยคือการจบ top สามในไทยลีกก็คืออันดับ หนึ่ง สอง สาม แต่แท้จริงแล้วครับเป้าหมายของพลังการเนี่ยสูงกว่านั้นเพราะว่าคุณหมอประวัติเนี่ยบอกกับผมด้วยปากของตัวเองเลยนะครับบอกว่าต้องการทำทีมสู้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเบอร์หนึ่งของเมืองไทยยุคนี้ครับผมได้ยินแบบนี้เนี่ยรู้สึกอึ้งไปเลยครับเพราะมันเป็นฝันที่ใหญ่มากแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานและความใจถึงของพลังการ เอฟ ซี ภายใต้การบริหารของคุณหมอประวัติ กิจธรรมกูลนิจนี่คือเหตุผลที่พวกเขาเสริมนักเตะแบบจัดเต็มในตลาดรอบนี้ครับส่วนใครที่อยากชมบทสัมภาษณ์เต็มๆของคุณหมอประวัติ กิจธรรมกูลนิจรอติดตามได้ในรายการคุยไซโค้งที่จอห์นแอร์ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับและเดี๋ยวมาฟังกันชัดๆนะครับว่าทำไมคุณหมอถึงมองไกลถึงขั้นอยากล้มบัลลังก์แชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยครับวันนี้มาปิดท้ายด้วยสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะครับซึ่งเปิดฉากถล่มขีปนาวุธใส่กันจนกลายเป็นสงครามล่าสุดเนี่ยมันได้ขยายวงออกมายังประเทศรอบข้างแล้วนะครับเมื่ออิหร่านเนี่ยก็ทำการโจมตีใส่ฐานทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ในประเทศกาตาร์หลังจากสหรัฐเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยอิสราเอลจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยกาตาร์ ยู เอ อี และก็บาเรนประกาศปิดน่านฟ้าแล้วนะครับทำให้สายการบินตะวันออกกลางทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ระงับและก็เปลี่ยนเส้นทางหลายสิบเที่ยวแล้วเส้นทางบินไปยังอิหร่านอิรักและอิสราเอลถูกระงับชั่วคราวครับซึ่งน่าจะส่งผลกระทบถึงการเตรียมทีมในช่วง pre-season ของสโมสรไทยลีกด้วยนะครับเพราะทำให้นักบอลในละแวกนั้นเนี่ยเดินทางมายังประเทศไทยยากลำบากโดยเฉพาะสองแข้งใหม่ของการท่าเรือ เอฟ ซี อย่างเรบินซูลาก้าและก็เอสซัมอัลซูบีที่เล่นอยู่ในลีกอิรักรวมถึงเฮลิโอ บาติสต้ากองหลังคนใหม่ของเชียงรายยูไนเต็ดซึ่งเป็นเพื่อนร่วมสโมสรของซูลาก้าด้วยอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่านักเตะกลุ่มนี้จะเดินทางมารายงานตัวซ้อมกับทีมได้ตามกำหนดเดิมหรือเปล่าถ้าสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังไม่คลี่คลายรวมถึงกลุ่มนักเตะจากยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้ที่ต้องมาทรานสิตเครื่องที่สนามบินโดฮาก็คงต้องวุ่นวายเปลี่ยนเส้นทางการบินกันน่าดูเลยนะครับส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบครับเพราะอยู่ระหว่างการเดินทางไปรับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติที่เมืองไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดคณะของมาดามแป้งต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินแบบกระทันหันเพราะไฟล์บินเดิมของมาดามแป้งเนี่ยต้องผ่านกาตาร์ที่ถูกสั่งปิดน่านฟ้าไปแล้วครับอันนี้คิดไซโค้งก็ขออวยพรให้มาดามแป้งและคณะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ